วาฬเทขายแต่สาย holder ยังล็อกเหรียญแน่น Ethereum พยายามดันด้วย spot แต่นี่มันคือกระทิงสุขภาพดี หรือเป็นเพียงแค่กับดักรอบใหม่กันแน่ วาฬปล่อยของ 570 ล้านรอระบาย ความเสี่ยงใน Ethereum ยังไม่หายไปไหน เงินฝากพันล้านถูกปฏิเสธ บัญชีถูกเคลียร์เกลี้ยงใน 20 วัน Trump ออกโรงซัดวอลล์สตรีทยักษ์ใหญ่คริปโตรวมพลังกันลงขัน Solana กำลังจะเข้าสู่ช่วงบูมจริงหรือไม่ 3 ยักษ์ใหญ่ทุ่มหนัก 1.65 พันล้านดอลลาร์ Solana จะถูกดันจนแตกจริงหรือไม่ จากอันดับ 2 ของโลกด้านการขุด คาซัคสถานก้าวเข้าสู่การสร้างทุนสำรองคริปโต จะเดินได้จริงหรือเปล่า ใช้ทรัพย์สินถูกยึดเป็นเงินตั้งต้น ความฝันสำรองคริปโตของคาซัคสถานจะไปรอดจริงหรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับวันอังคารที่ 9 กันยายนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV_Thailand คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะพามาดูข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันครับ ล่าสุดวาฬได้เทขายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวครับส่งผลให้การถือครองรวมลดลงต่ำกว่า 3.36 ล้าน Bitcoin แถมอัตราการแลกเปลี่ยนในรอบ 30 วันก็พลิกจากบวกไปเป็นลบ ซึ่งพอดูกราฟแล้วการปรับฐานของราคาแทบจะตรงกับจังหวะที่วาฬลดพอร์ตเลยครับ แรงกดดันก็เลยถาโถมใส่ตลาดโดยตรง จนถึงวันนี้เวลา 12:30 น. Bitcoin ยังคงแกว่งตัวอยู่ที่แถวแถว 110,000 ดอลลาร์ โดยต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิม และแนวโน้มระยะสั้นก็ยังคงมีแรงกดดันครับ ซึ่งถ้าหากว่าวาฬยังคงขายต่อ ตลาดก็อาจจะต้องไปทดสอบแนวรับสำคัญ แต่ก็อย่าเพิ่งแตกตื่นกันไปครับ เพราะนี่อาจจะเป็นเพียงแค่การทยอยทำกำไร สะสมพลังใหม่ และปรับมือผู้ถือ เพื่อเปิดทางให้รอบถัดไปครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องจับตาดูในตอนนี้มีอยู่ 3 เรื่องหลักๆครับ นั่นก็คือ 1. เงินทุนใหม่จะไหลกลับเข้ามาเร็วไหมเมื่อมีการย่อตัว 2. ฝั่ง spot จะรับแรงขายไหวหรือเปล่า และ 3. ตลาดอนุพันธ์จะเกิดการล้างพอร์ตฝั่ง long หรือเปล่า ซึ่งในตอนนี้ครับคือช่วงเปลี่ยนมือที่สำคัญ จะลงต่อหรือสะสมพลังเพื่อวิ่งขึ้นอีก ก็อยู่ที่ทิศทางของเงินทุนแล้วครับ ข้อมูลล่าสุดน่าสนใจมากๆครับเพราะที่อยู่สะสมหรือ accumulation addresses ได้พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องครับจนถึงวันที่ 5 กันยายน ซึ่งสะสมไปแล้วกว่า 266,000 BTC และได้ทำสถิติสูงสุดใหม่ในทันทีครับ ซึ่งที่อยู่สะสมคือ wallet ที่ซื้อแล้วซื้ออีกอย่างน้อย 2 ครั้ง แต่ไม่เคยขายเลย โดยที่เบื้องหลังครับคือสายระยะยาว ทั้งสถาบัน บริษัทและรายใหญ่ ๆ แล้วสิ่งนี้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าอุปทานถูกล็อกออกจากตลาดครับ และมีความกดดันของฝั่งขายลดลง เหมือนมีพื้นฐานล่องหนมารองรับราคาไว้ ซึ่งทุกครั้งที่อยู่สะสมพุ่งแรง มันก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดถูกประเมินต่ำเกินไปครับ และหลังจากนั้นราคาก็มักจะฟื้นตัวแรง โดยถึงแม้ว่าระยะสั้นก็ยังมีความผันผวนนะครับ แต่แรงซื้อระยะยาวเหล่านี้กำลังช่วยสร้างตะข่ายนิรภัยให้กับ Bitcoin ครับ Ethereum ได้วิ่งทะลุ 4,900 ดอลลาร์ในรอบนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้มีสัญญาณความร้อนแรงของฝั่ง long แบบครั้งก่อนๆ เพราะแรงหนุนมาจาก spot จริงๆครับ โดยถ้าเราย้อนกลับไปในต้นปี 2024 ในตอนนั้น Funding Rate ได้พุ่งถึง 0.08 ซึ่งเต็มไปด้วย leverage ครับ และสุดท้ายราคาก็จบเกมเร็ว พอมาปลายปี 2024 ETH ก็ได้กลับมายืนจุดสูงสุดอีกครั้ง แต่ Funding Rate ก็เย็นลงอย่างชัดเจนครับ จนมาถึงจุดสูงสุดใหม่ในปี 2025 Ethereum ก็ได้ทำ all time high ได้อีกครั้ง แต่ Funding Rate ก็ยังคงอยู่ในระดับกลางๆ ซึ่งแสดงให้เห็นครับว่าตลาดไม่ได้พึ่งพา leverage แต่ขับเคลื่อนด้วยการซื้อขายแบบ spot เป็นหลักครับ ซึ่งข้อดีก็คือความผันผวนลดลง ความเสี่ยงที่จะพังหนักก็ลดลงตาม แต่ข้อเสียก็คือแรงขับเคลื่อนมันยังคงไม่แรงพอครับ เพราะถ้าจะไปต่อก็ต้องมีเงินใหม่และความมั่นใจมาหนุนเพิ่ม หรือพูดอีกแบบก็คือ Ethereum กำลังเปลี่ยนจากรถปราบดิน leverage ไปเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วย spot แทนครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกคริปโต Blockchain รวมไปถึงการขุดเหรียญในช่วงตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และถ้าอยากได้insight ลึกๆ แบบทันใจอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมอัปเดตเคล็ดลับการลงทุนนะครับและความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ในช่วงนี้ Ethereum ดูจะมีความแฟนตาซีพอสมควรครับ เพราะเมื่อปลายเดือนสิงหาคม ราคาได้พุ่งแตะ 4,957 ดอลลาร์ supply ของ Stablecoin บน chain ก็พุ่งขึ้นทำสถิติใหม่ที่ 165,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งดูเหมือนตลาดกำลังร้อนแรงแบบสุดขีดนะครับ แต่พอมองในเชิงพื้นฐานกลับไม่ได้เหมือนกับที่เห็นครับ เพราะรายได้ในเดือนสิงหาคมมีเพียงแค่ 14.1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงจากเดือนกรกฎาคมกว่า 44%ครับ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายแก๊สก็ตกลงไปอีก 20%หรือพูดง่ายๆก็คือราคากับการใช้งานกำลังพุ่ง แต่รายได้กับความเคลื่อนไหวบน chain กลับแผ่วลงครับ ซึ่งตัวเลขที่สวนทางกันแบบนี้กำลังทำให้นักลงทุนสับสนครับว่า นี่จะเป็นแค่สัญญาณรบกวนชั่วคราว หรือจริงๆ แล้วจะเป็นสัญญาณอันตรายที่ซ่อนอยู่กันแน่
ข้อมูลแสดงว่า Stablecoin ที่หมุนเวียนบนเชนพุ่งถึง 165,000 ล้านดอลลาร์ ทำสถิติใหม่ และราคาของ Ethereum วันที่ 24 สิงหาคม ก็แตะ 4,957 ดอลลาร์ แต่รายได้จากค่าธรรมเนียมที่ถูกเผาในเดือนนั้นมีเพียง 14.1 ล้านดอลลาร์ ลดฮวบจากเดือนกรกฎาคมที่ 25.6 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ค่าใช้จ่ายแก๊สก็ลดลงจาก 49.6 ล้านดอลลาร์ เหลือ 39.7 ล้านดอลลาร์ ราคากับการใช้งานกำลังขึ้น แต่รายได้กลับลดลงอย่างชัดเจน ทำให้ศักยภาพทำกำไรของ Ethereum Mainnet ดูอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด
Because it's just so broadly capable. It is going to be the natural evolution of the internet protocols and the World Wide Web. It is going to be the main Functional components of Web3, the re-decentralized web. We like to think of Ethereum as a new kind of software, trustware, and we like to think of trust in a new way as a virtual commodity, where Ether is the highest octane trust commodity in the world.
แม้ว่าการทำเงินบนเชนจะชะลอตัวลงนะครับ แต่ในฝั่งของตลาดทุนก็ยังคงเดินหน้าทุ่มเงินใส่ Ethereum อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่นบริษัท PR อย่าง Etherealize ที่เพิ่งปิดดีลระดมทุนกว่า 40 ล้านดอลลาร์ในเดือนกันยายนครับ บวกกับการยื่น filing ETF การล็อกเหรียญจากการ stake กับการทำ buyback ต่างก็ช่วยทำให้สภาพคล่องในตลาดหดตัวลงครับ ราคาจึงยังประคองตัวไว้ได้ แต่ปัญหาก็คือแรงขายจากวาฬมูลค่ากว่า 570 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 3 ยังไม่ถูกดูดซับทั้งหมดครับ อีกทั้งสิ่งที่เกินจริงไปกว่านั้น คือในวันที่ 1 กันยายนครับ พอมีการ AirDrop เหรียญ WLFI ค่าแก๊สก็พุ่งกระฉูดนับพันเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งก็ได้สร้างทั้งความตื่นเต้นและความกังวลในตลาด เพราะจุดพีคชั่วคราวแบบนี้ไม่อาจจะเป็นฐานรายได้ที่ยั่งยืนได้เลยครับ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ Trump ได้ออกมาแฉกลางรายการ CNBC ครับว่า JP Morgan Chase และ Bank of America บังคับให้เขาปิดบัญชีที่ใช้มานานหลายสิบปีภายใน 20 วัน โดยเหตุผลทางการเมืองครับ แถมยังได้ปฏิเสธไม่รับเงินฝากก้อนใหญ่ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ของเขา ซึ่งเรื่องนี้ครับก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแวดวงการเงินสหรัฐในทันทีครับ และคำว่าความเสี่ยงด้านชื่อเสียงก็ได้กลายเป็นคำฮิตในชั่วข้ามคืน ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับก็ได้เปิดโปงเบื้องลึกเบื้องหลังของระบบการเงินอเมริกาที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนครับ ซึ่งคำถามก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นคนสั่งปิดบัญชี แล้วสุดท้ายใครต้องเป็นฝ่ายรับภาระ
หน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินของสหรัฐกำลังเร่งมือเพื่อควบคุมกระแส De-Bank หมายถึงการที่ธนาคารปิดบัญชีลูกค้า เพราะเหตุผลที่ไม่เกี่ยวกับการเงิน เช่นการเมืองหรือศาสนา Trump ได้ออกมาเอ่ยชื่อ JP Morgan Chase และ Bank of America โดยตรง พร้อมกล่าวหาว่าปฏิเสธเงินฝากก้อนใหญ่ของเขา และปิดบัญชีที่เชื่อมโยงกับตัวเขาและการเมือง แต่ Trump ก็ยังไม่ได้แสดงหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ขณะที่ทั้งสองธนาคารก็เลือกที่จะไม่ตอบสนองโดยตรง เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าประเด็น De-Banking กำลังกลายเป็นจุดตัดสำคัญระหว่างการเมืองและการเงินในสหรัฐ
ในรอบนี้ Trump ได้ออกอาการหัวเสียอย่างชัดเจนครับ โดยเขาได้ตั้งคำถามตรงๆว่า ธนาคารกำลังเลือกปฏิบัติโดยเล็งเป้าไปที่ลูกค้าที่มีจุดยืนทางการเมืองต่างจากตัวเองเพื่อปิดบัญชีหรือไม่ ซึ่งเขายังได้ใช้อำนาจในฐานะประธานาธิบดีนะครับ ออกคำสั่งให้ OCC ตรวจสอบอย่างเข้มงวดกับพฤติกรรมเตะลูกค้าออกเหล่านี้ แต่ Reuters กลับออกมาเบรกแรงครับ โดยได้บอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาประชาชนทั่วไปแทบไม่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย จะให้บอกว่าเป็นปัญหาทั่วไปก็คงไม่ใช่ แต่ที่ทำให้คนเริ่มสงสัยกันก็คือ ครอบครัว Trump เพิ่งขยับตัวในวงการคริปโตอยู่บ่อยครั้ง และถูกธนาคารปฏิเสธให้บริการ ซึ่งนั่นเองครับที่ทำให้เกิดคำถามว่าธนาคารกำลังเลือกข้างลูกค้าอยู่หรือไม่ ในวงการคริปโตการกวาดสะสมเหรียญแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ โดยหลังจากที่ Strategy หันมาจับ Bitcoin ก็เหมือนกับได้เปิดโหมดโกงครับ กวาดเข้าพอร์ตไปถึง 461,000 BTC ซึ่งถ้าคิดตามราคาปัจจุบันนะครับจะมีมูลค่ากว่า 48,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนในด้านของ BNB เองก็ไม่ได้น้อยหน้าครับ เพราะ Nano Labs ก็ได้ทยอยเพิ่มพอร์ตจนแตะ 128,000 BNB ส่วน ECA Industry ไปไกลกว่านั้นครับ พอพวกเขาได้ดึง 10x Capital มาร่วมตั้ง Private Fund มูลค่า 500 ล้านดอลลาร์ทำการสร้างคลัง BNB Chain โดยตรง โดยได้กักตุนเหรียญนะครับเกิน 350,000 BNB และล่าสุดครับกระแสการกักตุนเหรียญก็กำลังพัดมาถึง Solana ทำให้สมรภูมิทางสงครามสำรองเหรียญในคริปโต ดูเหมือนจะยิ่งดุเดือดขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ
บริษัท Forward Industry ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ คว้าเงินลงทุนเป็นเงินสดและ Stablecoin รวมกว่า 1.65 พันล้านดอลลาร์ เพื่อเดินหน้าแผนการเงินสำหรับ Solana งานนี้มีรายใหญ่เข้าร่วมหลายราย ทั้ง Galaxy Digital Jump Crypto Multicoin Capital รวมถึงผู้ถือหุ้นเดิมอย่าง CM Capital Partner ก็ร่วมวงด้วย ถือเป็นการหนุนหลังที่มีพลังอย่างมากให้กับ Solana
I think we're still processing more transactions than basically all the other major chains and L2s combined per day. It's pretty crazy that like 5 years since launch, with everything being open source, our ideas all being totally open, anyone could go copy this thing. No one has really kind of been able to go fork Solana <laughs> and compete with us. <laughs>
Forward ประกาศว่าจะสร้างแพลตฟอร์มการลงทุนสำหรับสถาบันที่สามารถซื้อขายได้อย่างโปร่งใส มุ่งเน้นเจาะลึกเข้าไปในระบบนิเวศของ Solana เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระยะยาว โดยมีการแบ่งบทบาทอย่างชัดเจน Galaxy Digital รับผิดชอบด้านการบริหารเงินทุน การเทรด การปล่อยกู้ และการ Staking Jump Crypto สนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานผ่านโปรเจกต์อย่าง Fire Dancer และ Double Zero กับ Multicoin Capital ให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์และการกำกับดูแล
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมบูมเบิร์กก็ได้แอบปล่อยสัญญาณออกมาแล้วครับว่า 3 ยักษ์ใหญ่ในวงการคริปโตเตรียมที่จะมีไม้เด็ดออกมาเล่นใหญ่กันแล้ว แล้วก็ไม่ผิดคาดครับว่าพระเอกตัวจริงนั่นก็คือ Forward Industry นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วหลายเจ้าก็ดูเล็กลงไปในทันตาเลยครับ โดย Upexi มี SOL แค่ราวๆ 2 ล้านเหรียญ บริษัท DeFi รายหนึ่งก็เพิ่งได้ประกาศเมื่อเดือนสิงหาคมครับว่าถือครอง SOL อยู่ที่ 1.29 ล้านเหรียญส่วนบริษัทขุดอย่าง Bitmining ก็เพิ่งเตรียมระดมทุนกว่า 200-300 ล้านดอลลาร์เพื่อสร้างคลัง SOL ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ แต่พอเอาดีลมาเทียบกับดีลใหญ่ที่ 1.65 พันล้านของ Forward แล้ว ก็เหมือนเด็กเล่นของเล่นไปเลยครับ หรือถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือ Big Name Crypto เหล่านี้ครับมองเห็นโอกาสใน Solana อย่างจริงๆจังๆ และเมื่อกลยุทธ์เริ่มเดินหน้าแบบเป็นรูปธรรม ก็น่าจับตามองครับว่าระบบนิเวศของ Solana จะยังมีโอกาสปล่อยโปรเจกต์ฮิตออกมาอีกเพียบ งานนี้คงต้องรอดูโชว์ใหญ่กันต่อไปครับ คาซัคสถานไม่ใช่มือใหม่ในวงการคริปโตอีกแล้วครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่ปีตอนที่คริปโตเริ่มบูม ประเทศนี้ก็ได้อาศัยข้อได้เปรียบจากค่าไฟที่ถูก และนโยบายที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง จนได้กลายเป็นทำเลทองของการขุด Bitcoin ครับ และช่วงที่พีคที่สุดในปี 2021 พวกเขาก็เคยได้สร้าง hash rate ของ Bitcoin สูงถึง 13%ของทั้งโลก และต่อมาครับคาซัคสถานยังได้ขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ โดยพวกเขาได้เปิดโครงการทดลอง crypto exchange ที่ศูนย์การเงินนานาชาติ Astana International Financial Center จนกระทั่งได้ดึงดูดยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง Binance เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างระบบดังกล่าวครับ ซึ่งก็ได้ทำให้มูลค่าการซื้อขายพุ่งแรงครับจาก 324 ล้านดอลลาร์ในปี 2023 ทะยานขึ้นไปสู่ 1.4 พันล้านดอลลาร์ในปี 2024 แถมยังมีแผนนะครับที่จะออก Stablecoin ที่ผูกกับสกุลเงินท้องถิ่นเทนเก หรือ KZT อีกด้วย และล่าสุดครับคาซัคสถานก็ไม่พลาดที่จะเกาะกระแสใหม่ โดยกำลังเดินหน้าสร้างแผนทุนสำรองคริปโต เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางการเงินของประเทศอีกด้วยครับ
Bitcoin.
Cryptocurrencies.
Within 2 years, Kazakhstan has become second only to the US as a global leader in Bitcoin mining, the complex technological process that powers this digital money. There's no place that symbolizes Kazakhstan's crypto boom more than this.
ประธานาธิบดีคาซิมโจมาสโตคาเยฟแห่งคาซัคสถาน ประกาศเดินหน้ากลยุทธ์ด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งหนึ่งในหัวใจสำคัญคือการจัดตั้งทุนสำรองคริปโตระดับชาติ โดยเขาได้สั่งการให้เร่งพัฒนาระบบนิเวศด้านสินทรัพย์ดิจิทัล และมอบหมายให้สำนักงานกำกับและพัฒนาตลาดการเงิน จัดทำกฎหมายให้แล้วเสร็จภายในปี 2026 ตามแผนงานจะใช้บริษัทการลงทุนของธนาคารกลางคาซัคสถานเป็นแกนกลาง จัดตั้งกองทุนสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งชาติ เพื่อสำรองสินทรัพย์การเงินดิจิทัลที่มีศักยภาพไว้เป็นทุนสำรองเชิงกลยุทธ์ของประเทศ
จริงๆ แล้วคาซัคสถานไม่ได้เป็นประเทศแรกที่ตั้งทุนสำรองคริปโตระดับชาตินะครับ เพราะก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump ของสหรัฐก็ได้เคยลงนามในคำสั่งบริหารเพื่อสร้างทุนสำรอง Bitcoin และคริปโต ในขณะที่บราซิลและอินโดนีเซียก็เริ่มเคลื่อนไหวในแนวทางเดียวกันครับ โดยเมื่อ 2 เดือนก่อนก็ได้มีข่าวลือนะครับว่าธนาคารกลางคาซัคสถานตั้งใจจะใช้สินทรัพย์ดิจิทัลที่ยึดได้ เป็นเงินเริ่มต้นสำหรับกองทุน ซึ่งในตอนนี้ครับก็ได้รับการอนุมัติจากประธานาธิบดีคาซิมโจมาโตคาเยฟอย่างเป็นทางการแล้วครับ และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น คือเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับเขาได้ประกาศจะตั้งเขตทดลองการชำระเงินด้วยคริปโต และในครั้งนี้ก็ถูกกำหนดไว้ที่เมืองอาลาตู โดยประชากรราว 52,000 คนครับจะสามารถใช้คริปโตซื้อของใช้ประจำวันได้ครับ เช่นผัก ผลไม้หรือกาแฟได้โดยตรง แต่มันจะสำเร็จหรือไม่นั้นก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าคาซัคสถานจะเล่นเกมนี้ต่อยังไง
บริษัท Ant Digital Technology ของ Ant Group เพิ่งทำเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ด้วยแผนที่จะย้ายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานมูลค่า 8.4 พันล้านดอลลาร์ ขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม Blockchain AntChain รัฐสภาสหรัฐเสนอกฎหมาย HR 5166 โดยสั่งให้กระทรวงการคลังเร่งออกมาตรการควบคุม Bitcoin ที่รัฐบาลกลางถือครอง รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าทุนสำรองเชิงกลยุทธ์ บริษัท Canaan Technology ขุดได้ 98 BTC ในเดือนเดียว ทำให้ยอดสะสมทั้งหมดอยู่ที่ 1,547 BTC ด้านกำลังขุดปัจจุบัน ติดตั้งเครื่องที่ 8.6 EH ต่อวินาที หากอุปกรณ์ทั้งหมดที่ถืออยู่ถูกใช้งานเต็มกำลัง กำลังขุดรวมจะทะลุ 10 EH ต่อวินาทีแบบเต็มประสิทธิภาพของเหมืองทันที อัยการเขตวอชิงตันดีซี ไบรอัน ชวาบ ฟ้องบริษัท Athena Bitcoin ผู้ให้บริการ ATM Bitcoin โดยระบุว่ามีมิจฉาชีพใช้เครื่องของบริษัทในการแลกเงินสด บริษัทก็ยังเก็บค่าธรรมเนียมตามปกติ และยังได้รายได้จากกลโกงที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง วันที่ 9 กันยายน ราคาทองพุ่งขึ้นแตะ 3,650 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพิ่มขึ้น 0.4% ในวันเดียว และสร้างสถิติสูงสุดใหม่ นักวิเคราะห์มองว่าราคาทองในช่วงนี้เป็นการทรงตัวไปพร้อมกับแรงพุ่งเล็กน้อย
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญพร้อมทั้งรายงานเชิงลึกรวมไปถึงรายการ Investor Code ครับที่เราจะพาทุกคนไปเจาะกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจระดับโลกถ้าอยากจะให้เราเจาะลึกเรื่องราวของใครเป็นพิเศษคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและถ้าหากทุกคนเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับการลงทุนตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ